ายกับผู้หญิงคนนี้นะครับรู้จักกันตั้งแต่ทั้งสองคนเนี่ยเริ่มทำงานใหม่ๆ โดยตัวของผู้หญิงเนี่ยเริ่มทำงานจากการเป็นพนักงานธนาคาร ตัวของผู้ชายนะครับก็เริ่มจากการทำงานเป็นช่างในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ทำงานกันไปครับช่วงระยะเวลาหนึ่งปรากฏว่าผู้หญิงสามารถไต่ขึ้นมาถึงในระดับตำแหน่งผู้จัดการของธนาคารได้ ซึ่งต้องเข้าใจนะครับถ้าย้อนกลับไปสักสิบปีที่แล้วเนี่ยผู้หญิงเป็นหัวหน้างานแล้วก็เป็นงานธนาคารเนี่ยถือว่าเก่งมากๆเลยนะครับ ในขณะที่ผู้ชายนะครับก็ทำงานสอบเรียนต่อปริญญาตรีนะครับแล้วก็สอบจนกระทั่งได้เข้าทำงานจนกระทั่งได้บรรจุเป็นพนักงานประจำของหน่วยงานกระทั่งวันหนึ่งนะครับทั้งสองคนก็มาตกลงว่าจะแต่งงานกันแล้วจะมีลูกด้วยกัน ซึ่งตัวผู้หญิงเองเนี่ยเขาก็อยากที่จะดูแลลูกให้ดีที่สุด เขาก็เลยตัดสินใจว่าตัวเขาเนี่ยจะยอมออกมาจากงานเพราะว่าเงินเดือนของเขาเนี่ยน้อยกว่าเงินเดือนของสามี แรกๆนะครับทุกอย่างมันก็ดีโรแมนติกสดใสนะครับ ตัวสามีเองเนี่ยก็เป็นห่วงเป็นใยภรรยานะครับอยู่บ้านจะเหงาไหมซื้อนู่นซื้อนี่มาให้กิน และแล้วเวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับสิบปี ผู้หญิงเริ่มรู้สึกแปลกๆกับผู้ชายครับ กระทั่งวันหนึ่งก็จับได้ว่าตัวของผู้ชายเนี่ยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับน้องฝึกงานในที่ทำงานของตัวเอง ผู้หญิงก็มีการโต้เถียงกับผู้ชายเล็กน้อยไม่ได้รุนแรงมากนะครับคือเขาก็ใช้เหตุผลละ ปรากฏว่าผู้ชายเนี่ยเลือกที่จะไปอยู่กับผู้หญิงคนใหม่เพราะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเบื่อ แล้วก็ ไม่แต่งตัวไม่ดูแลตัวเองแล้วก็พูดมากน่ารำคาญ ผู้หญิงอ่ะได้ฟังอย่างนั้นนะครับเขาก็รู้สึกเสียใจมากๆเลยเพราะเขาคิดว่าการที่เขายอมเสียสละอาชีพของตัวเองเนี่ยออกมาอยู่กับผู้ชายเนี่ยเพราะคิดว่าผู้ชายเนี่ยจะต้องรักและก็ดูแลเขาได้ตลอดชีวิต ท้ายที่สุดนะครับผู้หญิงคนนี้ก็กำลังจะไปตัดสินใจหย่าที่อำเภอ